สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ไลฟ์นะคะ กับช่องมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขค่ะ การพัฒนาทั้งภายในนะคะ ควบคู่กับภายนอกนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะ ยังคงเป็นสิ่งที่ถ้าใครนะคะได้รับฟังได้รับชมนะคะ แล้วนำไปปฏิบัตินะคะ คุณก็จะมีความสุขในชีวิต แล้วก็มีหลักการต่างๆ ในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็นำไปคิดนะคะ ดิฉันเชื่อว่าจะได้ประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ นัยยะที่พูดนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการพัฒนาตัวเองในเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรนะคะ เราหมายถึงการพัฒนาตัวเองในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ เรื่องของ mindset วิธีคิดต่างๆนะคะ มันจะมีการพัฒนาอยู่2อย่างนะคะในชีวิตเราหลักๆใหญ่ๆนะคะ ก็คือ1ละค่ะเราอยู่ในโลกของเขาเรียกว่าโลกสมมุตินะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาของจักรวาลให้คำนิยามว่าโลกมายานะคะ โลกมายาก็คือโลกที่อยู่ที่เราอยู่นี่แหละค่ะนะคะ โลกเสมือนจริง โลกทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาที่สร้างขึ้นมานี่นะคะ เราเรียกว่าโลกมายานะคะ โลกนี้ก็จะเหมือนการสมมุติทุกอย่างให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ตราบใดที่เรานะคะยังมีการต้องทำมาหากินนะคะ มีเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ การที่เราจะต้องดูแลครอบครัวนะคะทำงานนะคะ หาเงิน เราต้องพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาภายนอกนะคะ คือการทำมาหากิน การทำงาน การที่เราต้องดิ้นรนต่อสู้นะคะ หาเงินนี่ยังคงเป็นเรื่องที่เรายังต้องทำกันอยู่นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาภายนอก เช่นเรื่องของอาชีพนะคะการพัฒนา skill ต่างๆสมมุติว่าเราทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องไปเรียนรู้พัฒนาเรื่องการบริหารธุรกิจใช่ไหมคะ เรื่องการเงินนะคะ การบริหารลูกน้อง การบริหารองค์กร แล้วถ้าเกิดเนื้องานของเรานะคะ มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเนื้องานของเรานะคะ เกี่ยวกับการที่เราจะต้องขนส่งแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีการพัฒนานะคะ ในเรื่องของการระบบขนส่งต่างๆ เราก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ นี่คือการพัฒนาภายนอกค่ะ ความสัมพันธ์กับผู้คนแล้วก็การเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการปรับวิธีคิดนะคะ mindset นะคะต่างๆ บุคลิกภาพอะไรแบบนี้นะคะ การพูดภาษาแบบนี้ก็คือจะเป็นการพัฒนาภายนอกค่ะ รวมถึงการแต่งตัวบุคลิกภาพสิ่งที่แสดงออกนะคะ ทุกอย่าง ดังนั้นนะคะ การพัฒนาภายนอกนะคะ มันจึงเป็นสิ่งที่ เรานะคะสามารถที่จะพัฒนาได้เรียนรู้ได้นะคะ แล้วเราก็ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรามีอาชีพมีรายได้ แล้วก็คือมันเป็นความมั่นคงนะคะ ทางด้านสังคมนะคะ ความเป็นอยู่ที่เราจะต้องดำเนินชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนั้นเราขาดไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เรามีการพัฒนาภายนอกเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วนึกออกไหมคะ เราก็ไปทำงานนะคะ ตกเย็นกลับบ้านนะคะ มีภารกิจต่างๆนะคะ เสาร์อาทิตย์บางครั้งเราก็ต้องแบบไปทำงานพิเศษจ็อบหรือว่ายังคงเอางานมาทำต่อเนื่อง เรื่องในชีวิตเรามันก็เยอะแยะแล้วนะคะ เราเลยไม่มีเวลานะคะ มาสำรวจตรวจตา แล้วก็มาสงบจิตสงบใจหรือมาทบทวนตัวเองนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาภายในนะคะ คือการพัฒนาเกี่ยวกับจิตสำนึก จิตใต้สำนึกนะคะ การที่เราจะมีการฝึกจิต การตื่นรู้นะคะ การที่เรามีการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ที่จะดูจิตดูใจว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอย่างไร เรากำลังเป็นทุกข์ เรากำลังสมหวังเสียใจอะไรแบบนี้ ดังนั้นนะคะ คนส่วนมากในสังคมคิดว่าเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ มักจะพัฒนาในเรื่องของภายนอกนะคะ แต่ในเรื่องของภายในนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเรานะคะ ไม่ได้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ เรื่องของการตื่นรู้ การรู้เท่าทันตัวเอง อารมณ์ การบริหารจัดการ ในส่วนนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ แต่เรามักจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของภายนอกนะคะ การพัฒนาด้านอาชีพอะไรต่างๆ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ มันก็เลยทำให้นะคะ เราไม่ได้มาพัฒนาควบคู่กันไป เวลาที่เราเจอปัญหาในชีวิตหรือเราเจออะไรก็ตามแต่นะคะ เราก็เลยบางคนนะคะก็ไปต่อไม่ได้ หรือกว่าจะไปต่อได้นะคะ บางครั้งเราต้องมาจัดการกับเรื่องของวิธีคิดเราจัดการกับเรื่องของอารมณ์นะคะ ซึ่งมันก็ทำได้ยาก แล้วส่วนใหญ่นะคะ เราก็คิดว่ามันไม่จำเป็น มันเป็นเรื่องที่เสียเวลา เป็นเรื่องที่ไม่ยังไม่ต้องพัฒนาก็ได้ ยังไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรก็ได้ เราจะคิดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วทุกท่านเชื่อไหมคะว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายค่ะ ดูเหมือนมันจะเสียเวลา แต่ถ้าเรานะคะใส่รายละเอียดนะคะ มาดูจิตดูใจแล้วก็ให้เวลากับมัน ในการที่เราดูเหมือนเสียเวลาแต่จริงๆแล้วนะคะ มันก็เหมือนเราขับรถนี่แหละค่ะ ถ้าเราขับรถเป็นแล้ว เราก็จะขับได้ตลอดชีวิต เราจะกลับมาขับไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ค่ะ เพราะมันเป็น skill ที่เราฝึกมาแล้วมันก็เป็น automatic ถ้าเราสามารถเปลี่ยนภายในเราได้แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นใช้เวลานะคะ อาจจะช่วงหนึ่ง แต่ถ้าเรา maintain ตัวเองได้ แล้วเปลี่ยนภายในได้ คุณนะคะจะเร็วขึ้นนะคะ อีกเป็น 10 เท่าเลยค่ะ ในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะเวลาที่เรานะคะมีเรื่องของการพัฒนาภายใน การที่มีสติจับอารมณ์นะคะ ตื่นรู้ทุกเรื่องแล้ว เวลาที่เรานะคะพัฒนาภายนอก แล้วเรามีภายในที่มันเติบโตไปด้วยกันนะคะ มันก็จะทำให้เราไปจัดการในเรื่องของภายนอกได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการทำงานนะคะ แน่นอนว่าคุณต้องมีอารมณ์ คุณต้องมีการกระทบกระทั่ง ถ้าใครถูกฝึกในเรื่องของการพัฒนา skill เรื่องของการควบคุมอารมณ์ การที่เรานะคะรู้จักปล่อยวาง หรือว่าเป็นคนให้อภัยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เวลาที่เราทำงานกับผู้คนนี้เนื้องานของเรานะคะ มันก็อาจจะ flow ยิ่งขึ้น และก็ทำให้เรานะคะ มีความก้าวหน้าในการทำงาน แล้วก็การที่เรามีบริษัทหรือมีธุรกิจของตัวเอง การดูแลลูกน้อง การที่เราต้องเป็นหัวหน้าคน มันก็จะทำให้มันทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับอีกคนนึงนะคะ เป็นคนที่มีการเป็นหัวหน้าคนเหมือนกัน มีบริษัทเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เน้นหนักมาทางเรื่องของภายใน เวลาที่เขาปกครองคนอื่น หรือเขาใช้หลักการในการพัฒนาผู้คนนะคะ เขาก็จะใช้แต่อารมณ์ควบคุมตัวเองไม่ได้ ในหลายๆ ครั้งอาจจะใส่อารมณ์กับลูกน้อง หรือว่าใช้คำพูดที่มันเป็นการหักหาน้ำใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ไม่มีใครอยากทำงานด้วย หรือเวลาลูกค้าหรือใครที่คอนแทคด้วยเขาก็อาจจะไม่ประทับใจ แล้วก็การที่จะดีลงานหรืออะไรต่างๆ มันก็อาจจะมีการติดขัดปัญหา แล้วต้องเคลียร์ต้องอะไรมากขึ้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราเป็นคนที่พัฒนานะคะ ทั้งสองด้านมันจึงได้เปรียบนะคะ ดีกว่าเราจะพัฒนาด้านใดด้านหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะพัฒนาภายนอก แล้วให้น้ำหนักภายในน้อยมาก จะเริ่มมาศึกษานะคะ ก็ต่อเมื่อตัวนะคะว่าตอนนี้ก็คือตัวเองมีปัญหาแล้ว หรือว่ามันไปไม่ไหวจริงๆ ชีวิตมันไปต่อไม่ได้จริงๆ คือมันหนักจริงๆ ถึงได้ คือยอมรับนะคะ แล้วก็มีเวลาที่บางคนอาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าแบบถอยห่างออกจากสังคมจิตตกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากๆ บางครั้งคือมันต้องถึงขั้นวิกฤตที่ต้องบำบัดตัวเอง แล้วต้องใส่ใจจริงจัง เราถึงได้ลุกขึ้นมา แล้วก็มาดูแลพัฒนาเรื่องของจิตใจ เรื่องของ mindset เรื่องของวิธีคิด แล้วถึงจะเริ่มนะคะมานั่งสมาธิเพื่อที่จะมานั่งนะคะ สังเกตดูอารมณ์ตัวเอง แล้วก็จับอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็เข้าใจได้พูดคุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนพูดง่ายๆ เหมือนพอเราอยู่ในความวุ่นวายนะคะ เราจะคิดอะไรไม่ออก เราจะนึกอะไรไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเรานะคะ เฟดตัวเองกลับมา แล้วเราก็มาคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับตัวเอง แล้วมันก็ทำให้เรานะคะ สามารถที่จะไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปต่อกับชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เฟดตัวเองมานั่งอยู่แล้วมองเรื่องราวต่างๆ บางครั้งเราก็มันไม่มีช่องว่างให้คิดนะคะ แล้วก็มันสเปซที่ทำให้เราว่างๆ มีพื้นที่ได้ทบทวนตัวเอง มันก็เลยทำให้เรานึกไม่ออก บางทีเราก็ทางออกไม่เจอ เห็นปัญหาแล้วเราก็ออกว่าเราจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดเรานะคะ เอาเวลามาอยู่กับตัวเองเยอะๆ เราจะคุยกับตัวเองเยอะๆ เราจะเข้าใจตัวเอง เวลาที่เกิดอะไรคุยกับตัวเอง คอมพลีท จบ เกิดอะไรคุยกับตัวเอง แล้วเราจะเข้าใจตัวเองอยู่ตลอด ดังนั้นเราจะไม่ติดไม่ขัดอะไรในภายในในอารมณ์ ในสิ่งที่เราจะไม่ให้อย่างอื่นมา cover แล้วก็ใช้ชีวิตเรานะคะ คือเราจะตื่นรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองตลอด บริหารจัดการตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นนะคะ นี่คือคีย์ค่ะ ภายในนะคะ เรื่องของการเข้าใจชีวิตนะคะ การไม่ตัดสินผู้คน เรื่องของธรรมะนะคะ หรือว่าหลักการทางกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ พลังงาน กฎของพลังงานต่างๆ หรือว่าการที่เรานะคะ มีความศรัทธาในเรื่องของศาสนานะคะ เราไม่ได้พูดถึงศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณมีแนวคิดทางศาสนาแล้วทำให้คุณมีความสุขยิ่งขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ ทุกๆศาสนาก็คือมีหลักการนะคะ ที่ทำให้เรามีวิธีคิดในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องหมดนะคะ แต่มันอาจจะเน้นหนักหรือว่าย้ำนะคะ ในจุดรายละเอียดที่แตกต่างกัน ดังนั้นค่ะ ถ้าเรานะคะมีความศรัทธาในศาสนาแล้วเราก็ใช้ชีวิตนะคะ บนความไม่ประมาท แล้วก็นำหลักการต่างๆมาใช้นะคะ จริงๆก็ดีหมดนะคะทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้อยากจะ ให้กำลังใจนะคะทุกคนแล้วก็อยากจะมาบอกสารนะคะสื่อสารว่าวันนี้เราต้องเอาเวลาส่วนหนึ่งนะคะกลับมาพัฒนาจิตใจตัวเองด้วย กลับมาให้เวลาตัวเองนะคะมีสเปซมีเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองได้คุยกับตัวเองแล้วก็มานั่งนะคะ self talk พูดคุยกับตัวเองเยอะๆค่ะถ้าเรานะคะสามารถที่จะมีเวลาตรงนี้ได้มันจะทำให้เราเป็นคนที่ชัดในชีวิตมากเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้คนแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ชีวิตมันจะ calm down ค่ะ พอ calm down เราจะอยู่ในคลื่นของความที่สงบสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาที่เราจะทำอะไร จะทำกิจการงานอะไรหรือว่า จะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะคะมันจะทำให้ชีวิตเรา flow ด้านต่างๆนะคะความรักเศรษฐกิจสังคมอะไรของเรานะคะส่วนปัจเจกบุคคลของเรา คลื่น vibration ที่เราจะดึงตัวเองกลับมาได้ตลอด เกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนก็ต้องเจอหมดทุกคนต้องเจอเหตุการณ์ทั้งสุขและทุกข์ค่ะ แต่ขอให้เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราเข้าใจแก่นของชีวิตของสัจธรรมตรงนี้ได้เราก็แค่นำมันมา พิจารณานะคะไม่ต้องสวม มันเข้าไปในตัวเราไม่ต้องตัดสินไม่ต้องต่อต้านอะไรทั้งสิ้นให้เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองรักตัวเองให้เยอะๆแล้วก็ ขอให้คุณรู้ว่าถ้าคุณนะคะ มีสมาธิอยู่กับตัวเองมีสตินะคะตื่นรู้อะไรแล้วนี่คุณจะดึงทุกอย่างค่ะกลับมานะคะแล้วก็ ดึงตัวเองกลับมาอยู่ใน vibration ที่คุณนะคะต้องการนะคะความสุขได้ตลอดค่ะดังนั้นนะคะพยายามมาหาเวลานะคะมาดูแลจิตใจตัวเองมาพัฒนาภายในจิตใจตัวเองบ้างนะคะซึ่งดิฉันได้นำหลักการพวกนี้มาใช้นะคะแล้วมันเหมือนกับเราจะ รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นสงบสุขคลามดาวคือมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ไม่ตีความนะคะแล้วเราก็รู้ว่ามีแล้วเราก็ปล่อยวางรู้ว่ามีแล้วเราก็ปล่อยวางมันก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะชีวิตก็จะสบายๆง่ายขึ้นนะคะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ทำอะไรจากสูงสุดสู่สามัญนะคะทำอะไรให้มันง่ายๆให้มันไม่ซับซ้อนให้มันโฟลว์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคิดอะไรออกนึกอะไรขึ้นมาได้แล้วชีวิตเราก็จะไปต่อได้เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมันก็ สมมุติเรายิ่งใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้าร่วมนะคะมันก็จะมี เทวดาตัวน้อยนะคะ มี Higher Self เรานี่คอยไกด์ทางให้เราว่า เออ ทำแบบนี้สิ มันดีนะ ทำแบบนี้สิ มัน work นะ ลองดูไหม นั่นนี่ คือถ้าเรามีการเงียบสงบหรืออยู่กับตัวเอง เราจะได้ยินเสียงเหล่านั้นนะคะ ที่เขามาไกด์ให้เรา แต่ถ้าคุณอยู่บนความวุ่นวายนะคะ ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้มา คือมีเวลานะคะ ที่จะมาดูจิตดูใจตัวเอง มามีเวลาอยู่กับตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้น แล้วก็ไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันนะคะ เพราะเราไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ สิ่งที่ดีๆนะคะ มีความสุขมากมายนะคะ แล้วก็กดติดตามกันได้นะคะบนโปรไฟล์ข้างบนนะคะ ทาง TikTok นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดติดตามดิฉันได้เลยค่ะ แล้วในลิงก์นั้นก็จะเป็น Linktree มีคอร์สลงทะเบียนฟรีนะคะ มีคอร์สต่างๆ ลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ contact ดิฉันมาได้นะคะ มีอะไรก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Line OA นะคะ @krutook ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้อีกครั้งค่ะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ